คืนของ
เออคุณลูกค้าชุดมีปัญหาเหรอคะ
มีสิ ก็เพราะเธอหลอกขายชุดราคาแพงให้แฟนฉันไง
ฉันเหรอคะ
โห ชุดนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
ลองได้เลยนะคะตัวนี้ถ้าเกิดว่าใส่ไม่พอดีเนี่ยเรามีหลายไซส์ให้เลือกค่ะ
จริงเหรอคะ งั้นฉันขอลองได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะห้องลองอยู่ทางนี้ค่ะ โห คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าใส่ชุดนี้แล้วสวยมากๆเลยนะคะเหมาะกับคุณลูกค้ามากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ชุดนี้ราคาเท่าไหร่เหรอคะ
ชุดนี้ราคาแค่299 บาทเองค่ะ
โอ้299 บาท แพงจังเลยอะค่ะ
อุ้ย299นี่ไม่แพงเลยนะคะเพราะว่าชุดนี้ import นำเข้ามาจากเกาหลีเลยค่ะ เออแต่ว่าถ้าลูกค้าคิดว่าแพงเกินไปเดี๋ยวมีตัวที่คล้ายๆกันนะคะราคาแค่149เอาไหมคะรับไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้านำเข้ามาจากเกาหลีแล้วเนื้อผ้าดีขนาดนี้ 299 ฉันก็ยอมจ่ายค่ะ เอาตัวนี้ค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญหน้าเคาน์เตอร์เลยค่ะ
ได้ค่ะ
ใช่ไง นี่ ไอ้คนขายอย่างพวกเธอเนี่ยมันโน้มน้าวใจเก่งเนียนจริงๆเลยนะ
ไม่ใช่นะคะฉันไม่ได้หลอกเลยค่ะคุณลูกค้าคนนี้เป็นคนเลือกเองนะคะฉันต่างหากที่เป็นคนแนะนำชุดที่มันถูกกว่านี้ด้วยอะค่ะ
ฉันจะบอกอะไรให้รู้ไว้นะ แฟนฉันเนี่ยเป็นคนประหยัดอดออม ถ้าเธอไม่โน้มน้าวใจเขาให้ซื้อเนี่ยเขาไม่มีทางซื้อของราคาแพงแบบนี้หรอก
ไม่ใช่นะคะฉันไม่ได้หลอกขายเลยฉันเนี่ยก็ขายปกติเหมือนกับที่ขายคนอื่นเลยนะคะ
ไอ้เสื้อเก่าๆแบบเนี้ยเหรอ มันจะมีราคาแพงถึงขนาดนั้นได้ฮะ
คุณคะนี่ไม่ได้เก่านะคะเกรดของผ้าเนี่ยดีมากๆเลยเสื้อผ้าเรานำเข้าด้วยนะคะอีกอย่างราคาแค่299เองค่ะ
299 299มันกินข้าวได้กี่มื้อ เธอคิดบ้างสิ
คุณคะคุณพูดอะไรหน่อยสิคะ
ที่รัก คุณบอกผมมาเดี๋ยวนี้เลย ว่าอีน้ำนี่มันหลอกขายให้คุณนะ
ฉัน
เฟิร์ส มานี่ดิ
คะ
ทำไมค่าน้ำค่าไฟมันแพงขนาดนี้ นี่แกเปิดแอร์นอนทั้งวันเลยเหรอฮะ
เปล่านะ เฟิร์สเปิดแค่เฉพาะก่อนนอน อากาศมันร้อนอ่ะ
เปิดแอร์นอนเฉยๆ แต่ค่าไฟมัน500-600เนี่ยนะ นี่ ถ้าคุณร้อนมากแต่คุณก็เปิดพัดลมนอนสิ ติดลูกคุณหนูเหรอ ฮะ
เปล่าค่ะ ขอโทษ
ทำอะไรไม่เคยได้ดั่งใจสักอย่างเลยเฟิร์ส มีอะไรกินบ้างฮะ
มีแกงหน่อน้ำพริกไข่ต้มค่ะ
อีกแล้วเหรอ แกงหน่อน้ำพริกไข่ต้มอีกแล้วเหรอเฟิร์ส น่าจะเป็นไข่ต้มเลยนะเฟิร์ส
ก็เงินที่คุณให้มามันพอซื้อแค่นี้นี่คะ
นี่ เงินที่ให้มาพอซื้อแค่นี้คุณก็ใช้เงินประหยัดประหยัดหน่อยสิใช้ฟุ่มเฟือยทำไมเล่า นั่นถุงอะไรเนี่ย มาดูดิ
พอดีว่า ฉันเห็นว่ามันลดราคาเหลือแค่299 บาท ฉันเลยกะว่าจะเอามาใส่ทำงานแล้วก็จะได้ดูดีเวลาไปไหนกับคุณค่ะ
ใส่ไปทำงาน ดูดี ดูดีกับใครเฟิร์สฮะเสื้อผ้าคุณเต็มตู้นะทำไมไม่เอามาใส่นี่เงินมันหาง่ายมากเลยไงฮะ เพราะแบบนี้ใช่ไหมผมเลยได้กินไข่ต้มกับน้ำพริกทุกวันเนี่ย
ไม่ใช่นะขนุน ก็ คุณบอกว่าถ้าอยากได้อะไรก็ซื้อเลยไม่ต้องขอ
ที่ผมพูดแบบนั้นน่ะเพราะว่าผมไม่อยากเถียงกับคุณ ผมไม่ได้หมายความว่าให้คุณใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนี้ นี่คุณเข้าใจที่ผมพูดบ้างไหมเนี่ยฮะ
ฉัน แค่อยากให้คุณภูมิใจในตัวฉันบ้าง ฉันอยากดูดีในสายตาคุณค่ะ
คุณนี่ไม่เห็นแก่ตัวจริงๆนะรู้ป่ะฮะ ใช้เงินไม่คิดหน้าคิดหลัง เดี๋ยวก็ให้ผมไปตามจ่ายให้ผมไปตามเก็บ คุณอยากใช้ชีวิตไหนก็เลือกเอาเองเลยแล้วกัน
ขอโทษค่ะ
ขอโทษเหรอ ขอโทษไม่พอหรอกเฟิร์สเวลาคุณทำอะไรผิดเนี่ยผมต้องคอยตามแก้ปัญหาให้คุณตลอดเลยอ่ะให้เงินให้คำอธิบายแล้วคนอื่นก็บอกว่าไร้ระเบียบแบบนี้เหรอสุดท้ายคุณก็มานั่งตีหน้าซื้อว่าอยากดูดีโถ่เอ้ยมันง่ายมากเลยเหรอวะ
แต่5 ปีที่ผ่านมา ฉันไม่เคยซื้อของอะไรเป็นของตัวเองเลยนะ อันนี้เป็นของชิ้นแรกที่ฉันซื้อ
แล้วยังไง ก็มันสิ้นเปลืองไงคุณไม่เข้าใจอีกเหรอ คุณเอาไปคืนกับผมเดี๋ยวนี้เลยมา
ไม่เอาขนุนขนุนไม่เอา ฉันขอโทษค่ะ
ทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง
คุณคะ ฉันว่า เราไปกันเถอะนะ
จะไปได้ยังไง ไอ้เสื้อห่วยแบบเนี้ยราคามันแพงเกินไปผมเช็คเน็ตมาเรียบร้อยแล้วนะราคามันแค่99 บาทเอง
คุณคะจะมาเทียบร้านเรากับในเน็ตไม่ได้นะคะราคาร้านเราเนี่ยมันตามคุณภาพค่ะคุณภาพเกรดผ้านำเข้าขนาดนี้299ก็ถูกแล้วนะคะ
คุณไม่ต้องมาขายของให้ผม ผมไม่หลงเชื่อคุณหรอกเอาคืนไปเลยเอา
คุณคะ ชุดนี้เนี่ยคุณตัดป้ายออกไปแล้วอะคืนเงินไม่ได้ค่ะ
คืนไม่ได้เหรอ ได้ งั้นเดี๋ยวผมจะโพสต์ประจานแล้วกันนะว่าร้านเนี้ยหลอกขายของให้คนอื่นราคาแพง
ได้ค่ะ อยากพบประจานก็โพสต์เลย แต่ช่วยเขียนให้ชัดเจนหน่อยนะคะ ว่าผ้าเนี่ยเกรดนำเข้าอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่ร้านเราเนี่ยมีกล้องวงจรปิดครบทุกซอกทุกมุม เห็นการกระทำและการซื้อของของคุณด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเขียนรายละเอียดให้ชัดด้วยนะคะ
ขนุน พอเหอะกลับดีกว่านะ
จะกลับได้ยังไงล่ะ299เนี่ยมันแพงขนาดไหนเกิดมาฉันยังไม่เคยซื้อเสื้อผ้าให้แม่ฉันแพงขนาดนี้เลยเฟิร์ส
ก็แม่คุณนั่นแหละบอกให้ฉันซื้อ เราจะแต่งงานกันแม่คุณก็เลยอยากให้ฉันมีเสื้อผ้าดีๆใส่บ้าง
แต่งงานอะไร แม่ผมพูดเล่นคุณเชื่อเหรอฮะ ที่ผมอยู่กับคุณเนี่ย ผมเห็นว่าคุณเป็นคนประหยัดอดออม ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะบ้าวัตถุอะไรแบบเนี้ย
บ้าวัตถุงั้นเหรอขนุน คุณพูดออกมาได้ยังไงอะ5 ปีที่ผ่านมา ฉันไม่เคยใช้เงินคุณฟุ่มเฟือยอะไรของในบ้านทุกอย่างก็เป็นของคุณหมดฉันเนี่ยนะเป็นคนใช้เงินเกินความจำเป็นนะ คุณพูดออกมาได้ยังไงอะ
คุณคะ หยุดได้ละหยุดทะเลาะกันได้แล้ว ถ้าคุณอยากได้เงินคืนได้ค่ะเดี๋ยวฉันโอนเงินคืนให้แต่ช่วยออกไปทะเลาะกันข้างนอกได้ไหมคะตรงนี้เนี่ยรบกวนลูกค้าคนอื่นค่ะ
เออ คืนให้แต่แรกก็จบละเอาไป
ไม่ต้องอะ เงิน299 บาทเดี๋ยวฉันโอนคืนให้ คุณไม่มีสิทธิ์มายุ่ง มันเป็นของของฉัน
อะไรนะ
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของเราอะ ฉันว่าพอดีกว่า เราเลิกกันเถอะ
เฟิร์ส ผมทำงานหาเงินซื้อบ้านจะแต่งงานกับคุณเนี่ยคุณมาบอกเรื่องผมง่ายๆอย่างนี้เหรอ
ซื้อบ้านอย่างนั้นเหรอขนุน หยุดพูดว่าทุกอย่างเป็นความผิดของฉันได้แล้ว ไม่ว่าคุณจะคบกับผู้หญิงคนไหนยังไงคุณก็ต้องซื้อบ้านอยู่ดีไม่ใช่แค่กับฉัน และที่คุณอยากซื้อบ้านอะเพราะว่าคุณจะได้อวดคนอื่นว่าคุณมีบ้านไม่ได้อยากอยู่กับฉัน เฟิร์นเหนื่อยแล้ว พอ เฟิร์นอย่างนี้ต้องขอโทษทุกอย่างทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนผิดอะ
คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง
เฟิร์นต้องพูดดิเพราะที่ผ่านมาไม่เคยพูดเลยไงมันเลยเป็นแบบเนี้ย กับอีกแค่299 บาทอะเรายังทะเลาะกันเป็นกันตายขนาดนี้เลยอะ แล้วถ้าเราแต่งงานกันไปอะฉันจะเหลืออะไรอีกเหรอ เงินวันนี้ฉันไม่เคยเสียดายเลยฉันจ่ายไป ถ้าฉันต้องแลกกับการที่ได้เห็นท่าแท้ของคุณนะ ฉันไม่เสียดายเลย
เออ เลิกก็เลิกเว้ย ผมไม่ง้อคุณหรอกไอ้เงินแค่เนี้ยผมหาได้ เลิกกับผมไปอ่ะอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกันนะ
ขอโทษนะคะ ฉันไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ไม่เป็นไรนะคะคุณ ให้มันเกิดขึ้นตอนนี้ดีกว่าเกิดขึ้นหลังแต่งงานนะคะ เดี๋ยวยังไงเอาชุดคืนฉันมาเถอะค่ะ เดี๋ยวฉันโอนเงินคืนให้
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันว่าเสื้อตัวนี้เหมาะกับฉัน ฉันอยากได้ค่ะ
คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันเชื่อว่าถ้าคุณเลิกกับคนเลวๆแบบนี้ไป สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณเองค่ะ อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะ
ขอบคุณมากนะคะ
ต่อไปนี้แกก็ดูแลตัวเองแล้วกันนะ ฉันจะไปแล้ว
แม่ แม่อย่าไป แม่ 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 ไม่เป็นไรนะ แม่ หิวใช่ไหม เดี๋ยวพี่พาไปหาอะไรกินนะ
หนูทำอะไรอ่ะ
หนูเปล่านะคะ หนูไม่ได้ทำค่ะ หนูขอโทษนะคะ ที่หยิบมา คุณน้าอย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะ
ใจเย็นก่อนน้าไม่ได้แจ้งตำรวจ นี่น้องร้องแบบเนี้ยแสดงว่าหิวใช่ไหม
ค่ะ
น้าแค่จะบอกว่าของที่หนูหยิบเมื่อกี้น้องกินไม่ได้หรอกนะ อ่ะ เอาให้น้องกินนะ
ขอบคุณค่ะ แต่หนูไม่มีเงินนะคะ
อ้าว แล้วพ่อกับแม่หนูหายไปไหนอะ
หนูไม่มีพ่อค่ะ ส่วนแม่ก็ทิ้งหนูกับน้องไปเมื่อเช้านี้เอง
ถ้าหนูไม่มีเงินอ่ะ หนูมาทำงานกับน้าไหม ว่าแต่หนูทำอะไรได้บ้างอ่ะ
หนูทำได้หมดเลยค่ะ
งั้นดีเลย งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มงานกัน ส่วนน้องของหนูเนี่ยน้าจะให้พี่สาวน้าช่วยเลี้ยง โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
นี่เป็นผ้ากันเปื้อนที่หนูต้องใส่เวลาทำงานนะ มา เดี๋ยวน้าใส่ให้ โอเค อันดับแรกเวลามาร้านเนี่ย เราต้องจัดของในเชลฟ์ให้เรียบร้อยก่อน เนี่ย อย่างเช่นชั้นนี้มันไม่เป็นระเบียบ เราก็ต้องจัดให้มันเป็นระเบียบ หนูทำได้ไหมคะ
หนูทำได้ค่ะ
โอเค เก่งมาก ลำดับต่อไปเนี่ย เราต้องทำความสะอาดร้านนะ ร้านของเราเนี่ยต้องทำความสะอาดให้สะอาดตลอดเวลา ลูกค้าถึงจะอยากเข้า ถ้าตรงไหนมีฝุ่นน่ะ หนูก็เอาไปกวาดนะ
ได้ค่ะ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ยแบม คุณมีลูกแล้วเหรอ
ไม่ใช่นะคะไม่ใช่
แม่ดูสิ น้องโตขึ้นเยอะเลย
อะไรเนี่ยแบม คุณมีลูกสองคนเลยเหรอ
ไม่ใช่นะคะฉันไม่รู้จักเด็กนี้ด้วยซ้ำอ่ะ
จะไม่รู้ได้ไง ลงรถปุ๊บ เด็กคนนี้ก็เรียกคุณว่าแม่เลย อธิบายยังไงคะ
ไม่ใช่นะคะ
มิลิน ใจเย็นก่อนนะครับคุณลูกค้า เกิดอะไรขึ้นนะครับ ทำไมมาเสียงดังหน้าร้านผมแบบนี้ครับ
ผมก็ไม่ได้อยากเสียงดังหรอกครับ
งั้นเอางี้นะ เดี๋ยวมิลินพาลูกค้าไปซื้อของข้างในร้านนะคะ เดี๋ยวทางนี้นะจัดการเอง ถ้าคุณอยากจะซื้ออะไรอ่ะ เชิญเดินตามน้องไปได้เลยครับ ถ้าผมเดาไม่ผิด คุณคือแม่ของมิลินใช่ไหมครับ
เออเมื่อก่อนนะใช่แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
คุณจะว่าอะไรไหมครับ ถ้าผมจะรับมิลินกับไพลินมาเป็นลูกของผมอะ
ก็แล้วแต่เลยอยากเลี้ยงก็เลี้ยงไปเลยสิแต่ฉันขออย่างเดียวอย่ามาเจอฉันก็พอเจอแล้วมีแต่ปัญหา
แสดงว่าคุณตอบตกลงแล้วนะครับ เป็นแม่ภาษาอะไร ทิ้งลูกได้ลงคอ
แม่
มิลิน มิลิน
ทำไมแม่ต้องทิ้งหนูด้วย หนูทำอะไรผิด
มิลิน มิลินฟังน้านะ มิลินไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ตอนเนี้ย แม่เขาฝากมิลินให้กับน้าดูแลนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มิลินต้องอยู่กับน้าตลอดชีวิตนะจ๊ะ
จริงเหรอคะ
จริงสิจ๊ะ ปะ เราเข้าไปทำงานกันเถอะจ้ะ จ้ะ
วิน เมื่อไหร่คุณจะให้ฉันย้ายมาอยู่ในบ้านหลังนี้จริงๆจังๆสักทีอ่ะ
คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย ฮะ วันๆอยู่แต่บ้านไม่รู้จักทำงานทำการ เอาจริงๆไหมคุณเทียบอะไรไม่ได้กับเมียเก่าผมสักนิดอะ
เอ้า แล้ว พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะไหนคุณบอกว่าให้ฉันย้ายมาอยู่กับคุณก็เป็นคุณนายอยู่บ้านสบายๆไง
ใช่ แต่ผมไม่คิดไงว่าคุณจะขี้เกียจสันหลังยาวแบบเนี้ย
เอาก็เมียเก่าคุณก็เป็นแบบนั้นไม่ใช่เหรอคุณนายไหนเขาทำงานบ้านกันโอ๊ย
อย่าพลาดพิงถึงเมียเก่าผม ถ้ายังอยากอยู่บ้านหลังนี้ต่อ เปลี่ยนตัวเองซะ
ค่ะ
กลับมาแล้วค่ะ
อ้าวมิลิน เรียนวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีค่ะ แต่มีบางวิชาที่หนูไม่ค่อยเข้าใจ
งั้นเข้ามาหาน้ามา เดี๋ยวน้าสอน
ค่ะ
ออกไปจากบ้านผมซะ
เออ วิน วินใจเย็นๆก่อนนะ ก็ ฉันกำลังปรับปรุงตัวเองอยู่นี่ไง นี่วินเห็นไหมแบมก็ไปซื้อของมา เดี๋ยวแบมไปทำกับข้าวให้กินนะ
ออกไปซะ ผมไปสืบมาแล้ว คุณเคยมีลูกมาก่อน แถมยังทิ้งลูกเพื่อความสุขของตัวเอง คนแบบคุณเนี่ยไม่เหมาะสมที่จะเป็นเมียของผม เพราะพื้นฐานความเป็นคน คุณยังไม่มีเลย
เออ วิน วินอย่าทำแบบนี้เลยนะ
โอ้ย
นะอย่าทำแบบนี้เลย
ออกไปซะ ไป
วิน วิน โอ๊ย วิน วินแล้ว วินแล้วมันจะไปอยู่ไหนอะวิน วิน วิน
มิลิน มิลิน ต่อไปเนี้ยมิลินก็จะมีพ่อถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะคะ
จริงเหรอคะ หนูดีใจมากเลยค่ะ ต่อไปหนูก็จะได้ไม่ต้องโดนเพื่อนล้อว่าเป็นเด็กกำพร้าอีกแล้ว ขอบคุณนะคะพ่อ
พ่อก็ขอบคุณหนูเหมือนกันนะ
ขอเงินหน่อยค่ะ ขอเงินหน่อยจ้ะ มิลินลูก มิลิน
อย่าเข้ามานะ ตอนเนี้ย มิลินเป็นลูกของผมถูกต้องตามกฎหมายแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะแตะต้องตัวมิลิน
แม่ขอโทษนะมิลิน แม่ขอโทษที่ทิ้งหนูกับน้องไป งั้น ต่อจากนี้ฉันขอฝากคุณดูแลลูกฉันให้ดีๆนะคะ
เดี๋ยวค่ะ หนูให้ ไปกันเถอะค่ะพ่อ
กันจ้ะ